เศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะใบตองพาทุกคนมาอยู่แถวๆนี่ค่ะซอยอินทามระซอย7ตรงเนี้ยเขาดัดแปลงบ้านตัวเองมาเป็นร้านอาหารและเขาก็ขายเป็นเมนูพื้นถิ่นที่หากินยากก็คือเมนูข้าวคลุกพริกเกลืออย่าเพิ่งตกใจนะไม่ใช่พริกเกลือที่เอาไว้จิ้มกับผลไม้นะทุกคนแต่พริกเกลือเนี่ยคือน้ำจิ้มซีฟู้ดจะบอกเลยว่าที่สำคัญเลยเนี่ยวัตถุดิบอาหารทะเลของเขาเนี่ยส่งตรงมาจากจังหวัดตราดแบบสดๆตามไปหาเคล็ดลับข้างในกันเลยกับร้านนี้ซุปเปอร์โบว์ไปค่ะ
นี่แหละครับร้านซุปเปอร์โบว์ตั้งอยู่ในซอยอินทามระ 7เพิ่งเปิดได้ประมาณ3ปีด้วยความที่ใช้บ้านดัดแปลงมาเป็นร้านเลยให้อารมณ์เหมือนมากินข้าวบ้านเพื่อนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับแต่ก็อัดแน่นไปด้วยทั้งความอร่อยของอาหารทะเลพื้นถิ่นจากทางภาคตะวันออกโดยเฉพาะเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือข้าวคลุกพริกเกลือหรือข้าวคลุกน้ำจิ้มซีฟู้ด ที่จะกินคู่กับอะไรก็อร่อยอร่อย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆให้ได้ลิ้มลองกันอีกมากมายอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าต่างติดอกติดใจตามน้องใบตองไปคุยกับเขากันเลยครับ
มาแล้วค่ะนี่เลยสวัสดีค่ะ มีอะไรบ้างเนี่ยตัวนี้คืออะไรอะปลา
อันนี้จะเป็นปลาสลิดทะเลค่ะ
อันนี้ปลาสลิดทะเลเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ความต่างคือสลิดทะเลกับสลิดธรรมดา
สลิดทะเลจะไม่มีเกล็ดค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปลาใบปอค่ะ บางพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าปลาใบโพ
อ๋อมันใหญ่
เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับใบโพใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใบโพ ค่ะมาปลาต่อไปอันนี้อะคะ
ปลาตะเดียวค่ะ ความแตกต่างของเขาก็คือจะมีขาวฝั่งหนึ่ง
และ
ดำฝั่งหนึ่ง
ดำฝั่ง ส่วนอันนี้คุ้นเคย
อันนี้ ทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว
ค่ะ
อันนี้คือจระเม็ดดำเนื้อก็จะเยอะนิดนึง
ค่ะ จาระเม็ดทำอะไรได้บ้างอะ
ทอดค่ะส่วนใหญ่ที่เนี่ยเราจะเก่งเรื่องปลาทอด
ทอด อ๋อ แต่ว่าความแตกต่างของปลาก็จะอยู่ที่เนื้อสัมผัสของมันแต่ละประเภทเนาะโอเคส่วนอันนี้หน้าตาแปลกมาก
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ อันนี้เป็นปลาลิ้นหมาค่ะแต่ว่าของร้านเราจะพิเศษนิดนึงเราจะมีไข่ด้วยเห็นไหมคะ
ค่ะ นี่อันนี้คือเอามาจากไหนอะคะวัตถุดิบทั้งหมด
เอามาจากตำบลไม้รูดจังหวัดตราดทั้งหมดเลยค่ะ
จังหวัดตราดก็คือทะเลทางตะวันออกทั้งหมดเลยเนาะทำไมพี่โปถึงรู้เรื่องของปลาอาหารทะเลเยอะจังเลยอะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าเป็นคนจังหวัดตราดโดยกำเนิดค่ะ
อยู่ติดทะเลเลย
ใช่ค่ะ
จะถามต่อนิดนึงว่าคือปกติแล้วคนทางภาคตะวันออกอะพี่โบเขาจะเรียกน้ำจิ้มซีฟู้ดว่า
น้ำพริกเกลือค่ะ
น้ำพริกเกลือทำไมเขาเรียกแตกต่างกันมันเหมือนกันไหมอะ
คือถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของภาคกลางใช่ไหมคะอาจจะมีส่วนผสมของรากผักชี
ค่ะ อ๋อ
ถ้าเป็นน้ำพริกเกลือเนี่ยเขาจะใช้แค่พริกขี้หนูสวน
ค่ะ
เกลือ มะนาว
อันนี้เป็นเมนูพื้นถิ่นของทางภาคตะวันออกถูกไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคนไปเที่ยวจังหวัดตราดอย่างเงี้ยค่ะจะต้องทาน
ค่ะ วันนี้ขอให้พี่โบเปิดสูตรเคล็ดลับหน่อยมีอะไรบ้างข้าวคลุกพริกเกลือได้ไหม
ข้าวคลุกพริกเกลือไข่ปูกั้งแล้วก็สายบัวผัดหมูสับเก๋ากี้
โอเคได้2เมนูเด็ดนะวันนี้เดี๋ยวจะเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับกันจ้า
เห็นว่าขายดีก็รีบขอสูตรกันเลยนะน้องใบตองแต่กล้าขอพี่โบเขาก็กล้าเปิดสูตรเด็ดข้าวคลุกพริกเกลือไข่ปูกั้ง ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมาเปิดสูตรการทำเมนูเด็ดประจำร้านอย่างข้าวคลุกพริกเกลือไข่ปูกั้งแบบฉบับคนเมืองตราดแท้ๆซึ่งเคล็ดลับจะอยู่ที่อะไรตามน้องใบตองเข้าครัวกันไปเลยครับ
มีวัตถุดิบอะไรยังไงบ้างคะพี่โบ
ใช่ค่ะ
กระเทียม
กระเทียมก่อนนะคะ
เติมพริกขี้หนู
ใส่ พริกขี้หนูค่ะ
ค่ะค่ะ
คนโบราณบอกว่าถ้าตำแล้วเสียงครกดังเขาบอกว่ามีผัวได้
อ๋อหนูอยากลองหนูอยากลองหนูจะได้รู้ว่าหนูจะมีไหมชาตินี้ โอ้โห
ค่ะ
หนูพอจะมีผัวได้ไหม
<laughs> ได้
เขา
โอเค
ว่ากันอย่างนั้น
เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลไปก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ น้ำตาลก่อน
แล้วก็น้ำมะนาว
มะนาว
แล้วก็น้ำปลา
อันนี้ต้องท่านี้เคยเห็นแม่ทำ โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
เริ่มต่อไปก็คือ
คลุกพริกเกลือเลยค่ะ
เอาข้าวใส่ลงไปในนี้เลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็ใส่สักทัพพีหนึ่งใช่ค่ะ
ค่ะ ทีแล้วก็คลุกเลย
แล้วก็คลุกเลยค่ะ
นี่เหรอฮะ
อ่าฮะ
คืออัดลงไปอย่างนี้เพื่อที่จะมาตกแต่งให้สวยงาม
ใช่ค่ะ
ถ้าล่วงแต่ตัวนี้คือฮา
นี่
เสกคาถา
อ่า
จ้า เสร็จแล
โอ้เคทีนี้เรามาใส่ไข่ปูนะคะ
ว โอเค ค่ะ
ไข่ปูก็จะใหญ่มาก
หูใหญ่มากเลยอ่ะ
วาง
ป๊าบหนึ่งตัวหูกั้งตัวใหญ่มากกินกั้งอย่างเดียวก็อิ่มแล้วอะ เสร็จแล้วเมนูนี้ข้าวคลุกพริกเกลือ แต่ยังไม่ได้หมดแค่นี้เหลืออีกหนึ่งเมนูก็คือ
สายบัวผัดหมูสับเกากี้ค่ะ
ไปลุยค่ะ นี่ค่ะอีกหนึ่งเมนูของเราอันนี้คือ
สายบัวค่ะ
เด่นยังไงสายบัวของร้านนี้
จุดเด่นของร้านนี้ก็คือจะเป็นสายบัวที่มาจากแหล่งน้ำบนภูเขาที่จังหวัดตราดเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสารเคมี
เท่านั้น
100% ค่ะ
อ๋อโอเคพร้อมลุยค่ะ
ค่ะ
ผัดได้เลย นี่รวนหมูผัดหมูใช่ไหมคะอันนี้
เอาหมูลงมาผัดก่อนค่ะเราก็จะใส่กระเทียม
แล้วก็กระเทียมมาจ้า
พอหมูเริ่มสุกแล้วเราก็
ค่ะ ใส่
ใส่
สายบัวเลย
สายบัวเลยค่ะ
น้ำตาลทรายแดงแล้วก็พริกไทยเนาะแปลว่าไอ้ตัวเม็ดเก๋ากี้นี่ใส่ทีหลัง
ที่หลังค่ะ
เติมน้ำซุปนิดนึง
จนสายบัวเขาเริ่มสลดอะค่ะ
ค่ะ
เราจะไม่ผัดจนเละ
โอเค
เราก็ใส่เกากี้ค่ะ
มาแล้วค่ะ
อันนี้คือนางเอก
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะนึกถึงแบบ อาหารที่บ้านตอนเด็กๆ
อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ
หน้าตาก็น่ากินน่ากินแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เพราะที่ร้านซุปเปอร์โบว์เขายังมีอีกหลากหลายเมนูขึ้นชื่อจากเมืองตราดยกทะเลกันขึ้นมาให้ได้ลองกันเลยล่ะครับซึ่งรสชาติจะจัดจ้านกันขนาดไหนได้เวลาที่น้องใบตองจะไปชิมกันแล้วล่ะครับ
จะแนะนำก่อนเมื่อกี้ที่เราไปทำกันเนาะก็คือนี่เลยนะคะข้าวคลุกพริกเกลือไข่ปูกั้งจานนี้
ไข่ปูกั้งค่ะ 200 บาทค่ะ
200 บาทค่ะ น้ำลายไหลออกข้างแก้ม ข้าวมันเป็นข้าวหอมมะลิที่มันไม่ได้แฉะเกินไปอะค่ะตอนแรกนี่กังวลว่าการที่เอาแบบน้ำพริกเกลือไปคลุกข้าวจะทำให้ข้าวดูแฉะขึ้นหรือเปล่าไม่เลยแล้วพอกินกับไข่ปูอะมันพอดีพี่โบบอกทำงี้
ใช่
ป๊าบ
<laughs>
ตัวกั้งจะมีความแบบเด้งๆแล้วตัวกั้งยังหวานอยู่เลยอะสดกว่านี้ก็คือต้องดำไปกินน้ำนี่แล้วก็อันนี้ก็ที่เราทำเมื่อกี้
ใช่ค่ะเพราะว่ามันสด อันนี้สายบัวผัดหมูสับเก๋ากี้ค่ะ
จานนี้ราคา
90 บาทค่ะ
90 บาท หอมเม็ดเก๋ากี้มันมีความ อมหวานนิดๆเมื่อเคี้ยวไปแล้วสายบัวเขากรอบจริงแล้วมันไม่เหนียวเลิศต้องสั่งทุกคนมานี่เด็ดมากอันนี้คือ
ปลาหมึกไข่ต้มน้ำดำค่ะ
โห
180 บาทค่ะ
180 บาทใครที่เป็นสายหมึกไข่นะทุกคนคุณค่าที่คุณคู่ควร ไม่หวานเลยมีความกลมกล่อม
เพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยมันจะหวานจากตัวปลาหมึกเองค่ะ
หอม เค็ม ใครที่เป็นสายปลาหมึกสดมากอ่ะไม่คาวตัวหมึกอ่ะกรึบเลยหวานไม่เหนียวเลยนะคะและนี่ค่ะ
ปลาลิ้นหมาสดทอดกรอบค่ะ190 บาทค่ะ
190 บาทนะคะ
เสียง <laughs> กรุบ
โหอร่อยมากเลยอ่ะคือมันไม่เหมือนปลาช่อนเนาะมันละมุนอ่ะ
จะหนึบ
อร่อยเลิศมากและก็อันนี้
หอยเชลล์แกงคั่วใบชะพูค่ะ250 บาทค่ะ
โอ้แน่นๆเลยอ่ะ อร่อย มันมีความหอมออกมาเลยค่ะ
เขาเรียกว่าหอมสมุนไพรคือใช้สมุนไพรทั้งหมดเกือบ30
หอมจริง
ชนิดนะคะ
ความสดของหอยเชลล์อะเต็มปากเต็มคำอะนึกออกไหมเวลาเคี้ยวอะไรแล้วมันแบบมันได้ความฉ่ำเด็ดมากจริงทั้งหมดทั้งมวลทุกเมนูอะมันมีความแตกต่างกันในตัวเองหมดเลยนะคะ
เยอะมากค่ะ
มาลองค่ะทุกคนขอกินต่อก่อนนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
แม่อร่อยติดใจกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับน้องใบตองกับเมนูเด็ดประจำร้านซุปเปอร์โบว์ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดใจคุยกันถึงเรื่องเส้นทางชีวิตที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ยพี่โบก็ต้องฝ่ามรสุมมาแล้วหลายต่อหลายครั้งทั้งเรื่องของความเจ็บป่วยและการสูญเสียเริ่มต้นจากการเป็นพนักงานโรงแรมแต่ชีวิตต้องพลิกผันเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งเต้านมชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงให้พี่โบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์โบว์ของจริงนะ เพราะว่าชีวิตเปลี่ยนเลย
ทุกๆเช้าอ่ะเหมือนเขาจะมาปลุกเราอ่ะทุกเช้าเลยเหมือนมีคนเอาเขาเรียกว่าเข็มหรือไม้จิ้มฟันอย่างเงี้ยจี๊ดเนี่ย
ตรงนั้นตรงบริเวณที่มีก้อน
ใช่ เวลาเดิมคุณหมอบอกว่าก้อนมันใหญ่มากคือประมาณ4 เซน
โห4 เซนใหญ่นะ
ใหญ่ค่ะผ่ามันออกมา ผลออกมาแล้วว่ามันคือเนื้อร้าย
ค่ะ ใช้เวลารักษาอยู่นานเท่าไหร่
2 ปีกว่า คีโมอยู่ประมาณ12 ครั้ง
โอ้ค่ะ
แล้วก็ ฉายแสง 40 ครั้ง
อืม โห
ก็คือต้องพูดว่าเต้าไม่อะค่ะ
เบิร์นไม่อ่ะ
ไม่
ให้กำลังใจตัวเองยังไง
คิดว่าเรายังตายไม่ได้ อยากอยู่เพื่อแม่
อืม
คือเรายังไม่ได้แบบทำอะไรให้แม่เลยอ่ะ
ให้แม่ ก็เลย
เรายังตายไม่ได้
ค่ะแต่มันก็ทำให้พี่โบตัดสินใจจากเหตุการณ์นั้นว่าอยากไปหาแม่
อยากกลับไปอยู่กับครอบครัว
อืมค่ะ
อยากกลับไปอยู่กับคุณแม่อยากกลับไปอยู่กับพี่ชายเพราะว่าเราเหลือกันแค่ 3 คนแล้วก็โบก็จากบ้านมานานตั้งแต่เรียนนะคะแล้วพรุ่งนี้ค่ะ
อืม ค่ะ 3 คน อ๋อ อ๋อ จะกลับละ
เราเดินทางแล้วเดินทางกลับบ้านสรุปคืนนี้
อืม อืม
คือพี่ชายเสียชีวิต เขาจมน้ำแบบไม่ปกติ ที่ผ่านๆมาเราไม่เคยรู้ว่าพี่ชายเราเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันเหมือนกับหลังจากที่เสร็จงานทุกอย่างแล้วอะ
ค่ะ
ถึงมารู้ทีหลังว่าอ๋อเขาเป็นโรคซึมเศร้านี่นาที่รู้เนี่ยเพราะว่าไปค้นลิ้นชักของเขาแล้วเจอบัตรผู้ป่วยจิตเวช
แล้ว อ๋อ
ถึงได้รู้ค่ะเพราะเขาไม่บอกใครคุณแม่ก็ป่วย
คุณแม่มีอาการเป็นยังไงคะ
เป็นมะเร็ง ระยะที่4
ที่ตรงไหนคะ
เป็นที่ถุงน้ำดี
โห
หมอก็บอกว่ามัน ไม่มีทางรักษาแล้วนะ
อ๋อ
ใช่
มันเหมือนอะไรเดียฟ้าถล่มเหรอ
ทำให้เราตัดสินใจขายบ้าน ได้เงินมาก็แทนที่จะได้ใช้เนาะ ก็เหมือนกับรักอ่ะ เราก็ต้องให้เขาอย่างเงี้ยช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดอ่ะไอ้นี่มันกำลังเข้ามาแรกๆเลย โฟเล็ก คืนนึงอ่ะเขาเสียประมาณ 300,000 อ่ะ เงินเกือบ2 ล้านนั้นอ่ะอยู่ได้ไม่ถึงปีก็คือเหลือแต่ตัวจริงๆอ่ะด้วยสภาพร่างกายเราก็ไม่ใช่คนปกติอยู่แล้วเนาะแล้วก็สภาพถ้าพูดกันตรงๆมันก็เหมือนผีอ่ะแฟนเขาก็ต้องมีคนอื่นเป็นธรรมดาอยู่แล้วแหละซึ่งมัน เราก็เข้าใจได้เขาก็บอกเลิกโดยการที่ขอให้เราย้ายออกจากคอนโดไม่รู้จะทำยังไงอ่ะเพราะว่าเขาไม่ให้อยู่แล้วอ่ะมันเหมือนกับไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะมันคิดแค่ว่าอยู่ทำไม ทำ
ทำอะไรคะ
ก็คือกินยาเกินขนาด
เยอะไหม
หมดกระปุกอ่ะ หมด
แล้วเพื่อนก็พังประตูเข้ามา แล้วพาไปโรงพยาบาลเนาะ
กับรปภ. ใช่ค่ะ
ทำการล้างท้องอยู่ ICU ประมาณกี่วันนะคะ
3 วัน 4 วันได้ อันที่สองก็คืออุ้มเส้นใหญ่ขึ้นไปชั้นด่านฟ้าของคอนโดอยู่บนด่านฟ้าช่วงประมาณสักตี 5ได้ จะกระโดดตึกเลยมันมีอะไรมาดลใจหรือทำให้เราฉุกคิดขึ้นได้ว่าแบบ สมมุติถ้าเราจะตายอ่ะ เราก็ต้องตายคนเดียวสิ เราจะ ถามเส้นใหญ่แล้วหรือยังว่าเขาอยากตายกับเราหรือเปล่า ถ้าเราพาเขาไปด้วยเนี่ยมันเหมือนกับเราเห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวเราจะต้องอยู่เพื่อ เป็นสะพานบุญ ให้แม่ให้พี่ชายก็เลยชอบทำบุญมาก
โอเคหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นคิดได้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยแล้วมาเป็นร้านนี้ได้ไง
ลองทำข้าวคลุกพริกเกลือจากทำ10 กล่อง15 กล่องขายตามออฟฟิศเพื่อนอย่างเงี้ยมันได้ยอดเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยเฮ้ยมันทำเงินได้
ต่อเนื่อง
ตัดสินใจเปิด Delivery ตอนนั้นน่ะมีเงินทุนอยู่แค่ไม่ถึง 1,000 บาทเลย
เคยขายได้เยอะที่สุดคือต่อวันอะ
50,000
ต่อวัน
ต่อวัน
แล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของพี่โบก็คือ
ตะกร้าที่เมื่อก่อนน่ะที่แม่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเปิดร้านอาหารอยู่ที่ตราดค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เขาจะเก็บเงินสดอะเวลาลูกค้าจ่ายเขาก็เอาใส่มันก็เงินมันก็จะเต็มไปหมดเลย
อ๋อเต็ม ก็เลยเป็นตะกร้าเงินตะกร้าทอง
ใช่ค่ะ
มีแบบไหว้บอกคุณแม่อะไรอย่างงี้ด้วยไหมเวลาจะขายของ
ทุกเช้าอ่ะก่อนที่จะออกไปตลาด
ค่ะ
ก็จะยืนคุยกับลูกทั้งหมดลูกขอบคุณนะที่ผ่านมาทำให้ลูกขายดิบขายดีขายได้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ขอให้ร้านเราขายได้เยอะๆมามีเงินทองใช้ไหลมาเทมาไม่ขาดมือมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้อย่างเงี้ย
ถ้าวันนี้สามารถบอกอะไรกับคุณแม่ได้พี่โบอยากจะบอกอะไร
จริงๆต้องขอบคุณแม่ค่ะสูตรทั้งหมดน่ะ ไม่ใช่เกิดจากโบ
ก็คือคุณแม่เคยทำให้ทาน
แต่เกิดจากแม่ บางอารมณ์อ่ะยังคิดถึงว่าแบบ คือภาพแม่ลอยมาเหมือนแม่มาอยู่ในตัวเราแล้วก็ผัดอย่างนั้นจริงๆอ่ะ
แล้วช่วย
เราก็เชื่อว่าถ้าแม่มองลงมาแม่น่าจะยิ้ม
ใช่
เพราะว่าแม่อยากให้ ทำร้านอาหาร
นี่ไงทุกวันนี้คุณแม่นั่งยิ้มเลยใครที่แบบอยู่ในช่วงที่โอ้โหรู้สึกว่าชีวิตตัวเองท้อแท้ในฐานะที่ผ่านมาได้ขนาดนี้แล้วอยากจะบอกอะไรคะ
ความอดทนความจริงใจความซื่อสัตย์
ค่ะ
อันเนี้ยมันจะช่วยชีวิตเราได้ ไม่ว่าจะคุณจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมี3สิ่งนี้เอาความมีน้ำใจความเมตตาเนี่ย มันช่วยชีวิตเราได้ค่ะ
ฝากร้านหน่อยค่ะร้านอยู่ตรงไหนใครจะมาต้องจองยังไง
ค่ะชื่อร้านข้าวคลุกพริกเกลือปูบายซุปเปอร์โบว์นะคะอยู่อินธรรมระซอย7ค่ะถ้าจองนะคะ 0971348566 ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่โบนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ